โอ้ย เห็ดผึ้งเขาน้อยจ้ะ ดอกงามๆอยู่จ้ะ อ้าว เห็ดผึ้งเขาดงก็มาเด้อจ้ะ บานเลย ว่าบานแข็ง แดงขาลาย พอละจ้า แดงหางแตกก็ออกกะจ้า เริ่มออกแล้ว อุ้ย เสือมันเต็มเต็มอยู่จ้ะ ดอกนี้เห็นสีงามจ้า นี่เบิ่งดอกสวยงามกัน แดงใหญ่แดงงามเด้อจ้ะ แดงขาลาย จุ่มนี่แฮงดอกงามแฮงจ้ะ นี่แต่ขาใหญ่ๆ เฮ้ย ดอกงาม ดอกงามคักจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 13 เมษายน 67 จ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์นะจ้ะพี่น้อง การเดินทางเล่นน้ำเล่นหยังก็ขอให้ระมัดระวังเด้อจ้ะ เพราะว่าสาวฝนสิพาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าจ้ะ มื้อนี้ก็ได้มาเปิดคลิปอยู่บ้านอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวฝนลืมเนาะจ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นไปชมกันว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิหมานเห็ดหยังแหน่จ้ะ มื้อนี้ไปกันเลยจ้า เจอแล้วจ้ะ ดอกแรกแหกมัน เป็นเห็ดบดดินจ้ะ ถัดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง สองดอกจ้ะ อู้ ตัวนี้ดอกใหญ่ นี่ จ้ะ โอ้ย ถึงสิได้ใหญ่บ่เนาะ ถ้าฝนบ่ตกมานี่จ้ะ โอ้ย เห็ดผึ้งเขาน้อยจ้ะ ดอกงามๆอยู่จ้ะ จุ่มนี้อยู่นำกันกับเห็ดบดดินเลยจ้ะ ผึ้งเขาน้อย เห็ดบดดินจ้ะ อ้าว เห็ดผึ้งเขาดงก็มาเด้อจ้ะ บานเลย ว่าบานแข็ง ผึ้งเขาน้อยอีกจ้ะ สับกันเลย เห็ดบดดิน อุ้ย สับอยู่นำกันไปเลยจ้ะ หลายจ้ะ ผึ้งเขาน้อยดอกนี่ สุดยอดความงามเลยจ้ะ เอาอีกแล้วจ้า เห็ดผึ้งเขาน้อย อ้าว ว่าแต่สิบ่พอจ้ะ แดงขาลาย พอละจ้า อ๋อ แดงหางแตกก็ออกกระจ้าเริ่มออกแล้ว อุ้ยเสือมันเต็มเต็มอยู่จ้ะ เพิ่งแตกก็ออกแล้วจ้ะ เพิ่งแตกให้เพิ่งแตกจ้ะแกงแสบเยอะจ้ะ
หวานบ่
หวานอยู่จ้ะ นี่มีพอหลายดอกอยู่จ้ะ เฮ้ยงามๆ ดอกนี้เห็นสีงามจ้า มีหลายดอกอยู่เด้อจ้ะ พอเรื่อยๆเด้อจ้ะนี่ ดอกนี้ก็สวยงามคือกันจ้ะ โอ้ยจูบนี่งาม โอ้ยสิกินจะให้คงไว้ ยังมายังมาพอยอผักกูดจ้ะพี่น้อง ใหญ่แห้ง นี่จ้ะ สามเลยจ้ะ เฮ้ย ยอดนี่อวบแห้ง นี่จ้ะ โอ้ยยอดนี่จ้ะ แม่นบ่ล่ะพี่น้องคือไงแท้ เบิ่งจ้ะเบิ่ง แล้วต้นใบนี่แม่นจ้ะต้นเพิ่นใหญ่บ่มันสมบูรณ์ สุดยอดเลยจ้ะ จ้ะ ตัวใดเพิ่นบ่สมบูรณ์ก็ประมาณนี้ อ๋อพออีกแล้วจ้ะ โอ้ยเพิ่นอันนี้แล้วเพิ่นซาเพิ่นสิ เอาให้เบิดจ้ะ จังได้ก็บ่ใหญ่ค่ะยังไงเอามาจังซี่ค่ะ นี่เบิ่งดอกสวยงามกัน แดงใหญ่แดงงามเด้อจ้ะแดงขาลาย เห็ดบดดินห่มนี่ขายาวแห้งจ้ะ ได้สูนเอาให้เบิดเด้อจ้ะ ว่าฝนบ่มา อีกหนึ่งดอกจ้ะ เห็ดบดดินจ้ะ สองดอก สองจ้ะนี่ สามจ้า ดอกใหญ่เต็มที่เพิ่นจ้ะ อุ้ย เป็นเงาเลยจ้ะ งาม อ้าว ส่งคือสิมานแล้วจ้ะ ลุ้นนำสาวฝนเรื่อยๆเด้อจ้ะ เดินทางสองคนอยู่จ้ะ ผู้หนึ่งหา ผู้หนึ่งถ่ายเนาะจ้ะ ว่าเห็ดหายาก จุ่มนี่แฮงดอกงามแฮงจ้ะ นี่แต่ขาใหญ่ๆ เฮ้ย ดอกงาม ดอกงามคักจ้ะ พออีกแล้วจ้ะ สองดอกสวยๆ อุ้ย สามจ้า ดอกสวยแฮงจ้ะ ฮ่มนี่ อุ้ย เบิ่งขาซอยสาวฝนเนี่ยจ้ะ ยาวลงสวงเลย อุ้ย อยู่นำกันไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ใจคอนก็มีบัด สะออนแต่ขาเพิ่น ยาวแฮง สาแน่ขออภัยเด้อ อยู่คับแคบจ้ะ นี่ อุ้ย ขาเป็นขา แดงข้ามจ้ะ ไปแล้วเลยจ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดจ้ะ มาเบิ่งนำกันจ้า มานพอได้อยู่ได้กินคือเก่าจ้ะพี่น้อง ได้แกงหนึ่งแล้วจ้ะ เห็ดกะค่อนข้างหายาก แต่ว่าสาวฝนมาสายเด้อจ้ะมื้อนี้ ถ้าผู้เพิ่นมาก่อนมาแต่เดิกแต่เช้าเพิ่นก็พอได้อยู่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นได้เห็ดชนิดนี้จ้ะ เห็ดบดดิน สาวฝนก็มามานเห็ดผึ้งแต้ เห็ดแดงงาม บดดิน แดงขาลายจ้ะ เห็ดเขาดงก็พ้อสองดอก แต่ว่าอยู่ข้างล่างนะจ้ะ เห็ดเขาน้อย ตัวนี้เป็นยอดผักกูดใหญ่ๆ อวบๆจ้ะนี่ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิหมานอีหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า